โครงการม33เรารักกัน เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วจะได้รับเงินเมื่อไหร่ ถ้าหากลงทะเบียนแล้ว ระบบแจ้งว่าไม่ผ่าน แต่เรามีคุณสมบัติครบจะทำอย่างไร ทุกคำถามที่สงสัยหาคำตอบได้ที่นี่เลยครับ ถ้าหากลงทะเบียนแล้ว ระบบแจ้งว่าไม่ผ่าน แต่เรามีคุณสมบัติครบจะทำอย่างไร คำตอบคือ สามารถยื่นขอทบทวนสิทธิ์ได้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ยื่นขอทบทวนสิทธิ์ผ่านทาง www.m33 เรารักกัน .com ภายในวันที่ 15 ถึง 18 มีนาคม 2564 2. ตรวจสอบผลการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ผ่านทาง www.m33 เรารักกัน .com ในวันที่ 5 เมษายน ถึง 11 เมษายน 2564 3. เมื่อทราบว่าได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปกดยืนยันตัวตนผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังภายในวันที่ 5 เมษายน ถึง 11 เมษายน 2564 โครงการม33เรารักกัน เมื่อลงทะเบียนเสร็จแล้วจะได้รับเงินเมื่อไหร่ คำตอบคือ เมื่อลงทะเบียนและยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้ว ระบบจะโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันเป๋าตังทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ เริ่มงวดที่ 1 วันที่ 22 มีนาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท งวดที่ 2 วันที่ 29 มีนาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท งวดที่ 3 วันที่ 5 เมษายน 2564 จำนวน 1,000 บาท และงวดสุดท้าย งวดที่ 4 วันที่ 12 เมษายน 2564 จำนวน 1,000 บาท สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนตกหล่น และทำการยื่นขอทบทวนสิทธิ์ เมื่อทางระบบแจ้งว่าได้รับสิทธิ์แล้ว ระบบจะเริ่มโอนเงินเข้าแอปพลิเคชันงวดแรก ในวันที่ 5 เมษายน 2564 จำนวน 2,000 บาท และงวดสุดท้ายในวันที่ 12 เมษายน 2564 จำนวน 2,000 บาท โครงการม33เรารักกัน เมื่อได้รับเงินแล้วจะนำเงินไปใช้ได้อย่างไร คำตอบคือ สามารถนำเงินไปใช้จ่ายได้ทุกร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ โดยใช้จ่ายเงินผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตัง และสามารถใช้ได้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 เท่านั้น